สวัสดีครับกระดาพี่น้องทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ท่านได้รับการรับชม อ่าอยู่ในสถานีก็คือช่องอ่าสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยและเจ้าหน้าที่เมรุวัดตาลเตี้ย ขอเชิญท่านรับชม อ่าภาพ นาทีระทึกคือ ในลือโรงลิเกณบัดนี้ครับ ขอสวัสดีกับท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาพบในการรื้อโรงลิเกของวัดตาลเตี้ยตำบลตาลเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย อ่าตอนนี้สำหรับคลิปนี้นั้นก็เราดำเนินการ ให้กับ อ่าพี่น้องเราชาว เอฟ ซี ทุกท่าน อ่าที่มีใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ที่มีศรัทธา ที่มีศรัทธาทั้งหลายนะที่มีบุญใจกุศล ทุกท่านที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าทาน ในการ ร่วมสร้างโรงลิเกหลังใหม่ให้แต่วัดตาลเตี้ยนะก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา กับบรรดาพี่น้องมาเก็บดอกไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกัน มาร่วมสร้างสะสมบุญบารมีร่วมกันก็เหมือนว่าเราสร้างวิมานของเรานะจ๊ะพี่น้องจ๋านะเราร่วมทำบุญทำกุศลกัน สำหรับ สำหรับคลิปนี้ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มีศรัทธาใจบุญทุกท่าน ที่ได้รับการรับชมวิดีโอในครั้งนี้นั้น หรือว่าหรือว่ารับชมช่อง YouTube ของ สัปเหร่อวัดตาลเตี้ย หรือเจ้าหน้าที่เมมวัดตาลเตี้ยนะครับต่อไปก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่มีใจบุญใจกุศลเดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำเติมไฟก่อนครับ อ่าครับตอนนี้ก็เติมน้ำเติมไฟต่อนะครับ นี่เราก็มาว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วสังกะสีพี่น้องนะคลิปนี้นะ เผลอแป๊บเดียวจะหมดแล้วนะ อ๋อเอ เอฟ ซี บางท่านก็ถามกันว่าปีกนกนี่จะเอาออกไหมครับพี่น้องนะ ก็คงจะเอาไว้ทำไมแล้วครับปีกนกลงลิเก <laughs> มันเละตุ้มเป๊ะแล้วนะผู้ชมนะมันเละตุ้มเป๊ะแล้วไม่เอาไว้แล้วครับนะ ไม้ที่มันใช้ไม่ได้นะครับนะ เอไม้ที่ผุผงพังนะผมก็ต้องคง อ่าเอาไว้เผาศพแล้วกันนะครับนั้นก็ต้องเอาไว้ไว้เผาศพ ไม้ที่มันใช้การไม่ได้นะครับนะ ที่ใช้การได้แล้วก็เอาไว้ทำโรงลิเกต่อนะครับที่มันใช้การได้ อีกไหนที่ว่ามันผุหรือมันใช้การไม่ได้ก็ต้องไปเผา เอาไว้เผาศพเนี่ยได้บุญนะครับพี่น้องนะ ได้บุญ นะได้บุญมหาศาลนะครับ นะ ตอนนี้ผมอยู่ใต้ หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ อ่าก็จะมีเสียงหม้อแปลงนิดนึงนะพี่น้องนะอืดนิดนึง นะเดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับอดใจรอครู่เดียวนะอดใจรอครู่เดียวเดี๋ยวทางด้านอ่าโรงลิเกทางด้าน ทางด้านทางห้องน้ำนี่ก็ อ่าสำหรับในวันนี้เราก็จะถ่ายแค่สองคลิป อ่าให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ อ่า สำหรับใน วันนี้ อ่าให้กับพี่น้องเราชาว เอฟ ซี ได้ชมกัน นะ อ่าบางท่านก็ถามว่าไลฟ์ YouTube ในไลฟ์สดได้ไหมมันคงจะไลฟ์ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ตั้งค่าอย่างไรเราตั้งค่าไม่เป็นนะครับพี่น้องนะ อ่าสู้เราถ่ายคลิปไม่ได้นะถ่ายคลิปมันจะชัดกว่ายิ่งกว่า อ่าในการ อ่าไลฟ์สดนะไลฟ์สดบางทีก็เบลอร์บางทีก็สีภาพมาไม่ชัดภาพแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ บางทีก็ภาพแตกบ้าง นะ อ่าไลฟ์สดคงไม่ชัดนะครับนะสู้เราถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ อ่า อ๋อ อ้าวผู้ใหญ่ <laughs> ก็ท่านผู้ใหญ่ก็ มา ผ่านมาดูก็ในเรื่องการก่อ เรือไปถึงเท่าไหร่นะครับนะพอดีท่านผู้ใหญ่ก็ไปธุระกับ อ่าทาง อ่าหลวงตะเขียนนะครับนะ ท่านรองเจ้าวาดวัดตันเตี้ยก็ไปธุระ หรือว่าหรือว่ามันว่าหมอนัดยังไงรู้นะนะ อ่าท่านก็อาพาธมาหลายสัปดาห์เหมือนกันนะครับนะ อ่าตั้งแต่ท่านอาพาธก็ บางทีก็ไปบิณฑบาตไม่ไหวนะเพื่อนเจ้า เอฟ ซี ท่านใดนะตอนเช้าก็ จะนำภัตตาหารมาถวายก็ได้นะพี่น้องนะจะนำภัตตาหารมาถวายได้ที่รังสมนะครับนะ มาถวายทุกวันก็ได้นำภัตตาหารมาถวาย อ่า เพื่อเป็นบุญนะครับถวายที่พระอาพาธนะพี่น้องนะ นะการเจ็บป่วยนะครับบางทีอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ้างบ้างนะครับ อ่าไหนจะพานะครับนะผมก็ยังผมก็ยังเป็นหวัดเหมือนกันนะครับนะ อ่าฆราวาสก็เป็นนะครับนะไหนจะพระอย่างเดียวนะครับฆราวาสก็เป็น นะ อ่าบางท่านก็ถามกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าเอ๊ะพระภิกษุสงฆ์มีทั้งหมดกี่รูปวัดจันเตี้ยนะฮะ ขณะนี้พระภิกษุสงฆ์มีทั้งหมดหกรูปนะครับตอนนี้พระภิกษุสงฆ์มีทั้งหกรูป อ่า พระภิกษุสงฆ์มีหกรูปของวัดจันเตี้ยของเรา นะ นะ ก็มีท่านประธานสงฆ์ของเราอาจารย์นมนะครับ อ่าท่านเจ้าวาดนะรูปแรกนะ อ่าต่อไปก็เป็น พระคูณพระเกิด อ่าแล้วก็ พระโพธินะแล้วก็พระสายัน อ่ามีทั้งหมดหกรูปด้วยกันนะครับนะ มีทั้งหมดหกรูปโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์วัดจันเตี้ยของเรา นะ นะมีทั้งหมดหกรูป อ่า เมื่อ อ่าเดือนนั้นก็คงเป็นเดือนของ ช่วงกลางพรรษาพี่น้องนะช่วงเดือนสิงหานะก็มี อ่าก็มีการอบรมอ่ามีก็มีการประชุมปรึกษาหารือ อ่าครั้งแรกก็สุ่มงานทอดกฐินของวัดตาลเตี้ยนะครับ อ่าก็โดย อ่าได้ประมาณหกแสนอ่าสามแสนกว่าบาทนะโดยเฉพาะกฐิน นะของวัดตาลเตี้ยนะครับ ก็เอามาดำเนินการสร้างโรงลิเกกันต่อนะฮะโดยเฉพาะการทอดกฐิน แล้วก็หลังนั้นก็ประการที่สองก็ประการแรกก็ เอามาเดิน เอามาเปลี่ยนสายไฟฟ้าที่ศาลาการประเรียนของวัดตันเตี้ยแล้วก็ ประการที่สองก็สร้างโรงลิเกกัน นะ เมื่อวานนี้ก็ได้สอบถามช่างสมทรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า งบประมาณในการ ก่อสร้างโรงลิเกหลังใหม่นี้เนี่ยครับประมาณสามแสนกว่าบาทนะ ถ้าไม่รู้ว่า สามแสนนี่จะพอหรือไม่นะครับนะ ถ้าไม่พอก็ต้องอาศัยแรงใบบุญอาศัยแรงศรัทธาของบรรดาพ่อพี่น้องที่มีจิตใจบุญใจกุศลทั้งหลาย นะที่มีศรัทธา ที่ได้ร่วม ในการเป็นเจ้าภาพเจ้าทาน ในการ สร้างโรงลิเกหลังใหม่นะพี่น้องนะ ถ้าหลังนี้เนี่ยมันเละตุ้มเป๊ะแล้วครับมันหลายสิบปีพอสมควรเหมือนกัน นะ มันหลายสิบปีพอสมควรนะครับ ตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆเจอพี่น้องนะ ตั้งแต่สมัยผมยังเด็กผมยังมา อ่ากับหลวงตะควรนะครับหน้าโบสถ์หลังนี้แหละพี่น้องนะหน้าโบสถ์หลังปัจจุบันเนี่ยครับนะ อ่าพอตอนนั้นหลวงพ่อโพท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็โรงลิเกยังอยู่นู่นอยู่เลยพี่น้องนะโรงลิเกยังอยู่นู่นนะ นะ แล้วก่อนนั้นก็ มาถึงปัจจุบันนี้โรงลิเกก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วครับนะ นะที่ย้ายมาอยู่นี่ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีนะพี่น้องนะ อ่าอยู่ที่ ตรงโรงเรียนนะครับหน้าร้านป้าเลื่อมนะพี่น้องนะ อันนั้นก็สมัยนั้นก็ประมาณอ่า ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันนะครับ อ่าอยู่ที่นู่นยี่สิบกว่าปี ตั้งแต่สมัยนี้อ่า ท่านพระครูโตแล้วก็มาอาจารย์ลานนะแล้วก็มา อ่าสมัย อ่า อ่าหลวงพ่อโพนะฮะ ก็เลื่อยเลื่อยมานะก็มาสมัยอาจารย์แก่นก็ดำเนินการย้ายโรงลิเกจาก อ่าหน้าบ้านป้าเลื่อมอ่าหน้าหน้าร้านป้าเลื่อมนะครับนะ อ่าที่ที่กับโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนหลังปัจจุบันนะครับนะ ย้ายมาหน้าวิหารหลวงพ่อยิ้ม นะ ก็ต่อมา อ่า อาจารย์แก่นก็ได้มรณภาพ มาสมัยของอาจารย์โน้มเนี่ยนะครับนะ อ่าดำเนินการสร้างใหม่นะครับดำเนินการรื้อสร้างใหม่จนถึงปัจจุบันนี้พี่น้องนะ นะ โรงลิเกนะครับหลายสมัยหลายสิบปีนะครับนะ ตั้งแต่ครั้งแรกงานประจำปีวัดตันเตี้ย เริ่มครั้งแรกก็สมัยตั้งแต่เป็นวัดครั้งแรกเลยพี่น้องนะ อ่าตั้งแต่สมัยเป็นวัดครั้งแรก นะ หลายชั่วอายุคนทีเดียวนะครับสำหรับโรงลิเกหลังนี้นะครับนะ นะ ก็เป็นเครื่องทรงอันนี้แหละครับนะเครื่องทรงอันเดิมนี่แหละครับพี่น้องนะ เป็นเครื่องทรงเดิม นะสำหรับ อ่าโรงลิเกนะครับเครื่องทรงเดิมย้ายจากนู่นมานะ ย้ายจากทาง ด้านหน้าร้านป้าเลื่อมลุงตุ๋ยเนี่ยพี่น้องนะ มามาถึงที่มาไว้ที่หน้าวิหารหลวงพ่อยิ้มนี่แหละพี่น้องนะ นะ ก็ บรรดา พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็มา บนบานศาลเก่า แต่ หลวงพ่อยิ้มนะ ได้สำเร็จลุล่วง นะ ก็ได้ สำเร็จลุล่วง แล้วก็ ก็ นำ ติดต่อลิเกมาแก้บน ตรงกับงานประจำปีทุกปีพี่น้องนะ เจ็ดค่ำแปดค่ำบ้างนะครับนะบางปีก็ สมัยนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมีสองคืนนั่นเองสมัยก่อนนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สามคืนรวดนะครับนะสามคืน นะมันมาทุกปีนะครับ อ่าสามคืน อ่าเจ็ดค่ำแปดค่ำเก้าค่ำเดือนสามเนี่ยพี่น้องนะทุกปี นะ ก็ อ่าบางท่านก็บนบานศาลเก่าได้สำเร็จ ก็ได้ อ่าจัดหาลิเกมาทำการแสดงแก้บนนะ อ่าคำโบราณว่าหลวงพ่อยิ้มท่านชอบดูลิเกนะพี่น้องนะหลวงพ่อยิ้มท่านชอบดูลิเก นะท่านชอบดูลิเก หลวงพ่อยิ้มท่านชอบดูลิเก อ่าก็เลยทำการ สำหรับช่วงนี้อ่า ทางดำเนินการรื้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น อ่ารื้อทางด้านข้างต่อนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ อ่ากับ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสัปเหร่อวัดตาลเตี้ยหรือเจ้าหน้าที่เมมวัดตาลเตี้ยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณท่านนะครับสวัสดีครับ